โมโนบรรเทาทุกข์วันนี้เราตามกันต่อสำหรับความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ศรีมหาโพธิ์นะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีก่อนหน้านี้ถ่ายคลิปรถบรรทุกเอาสารเคมีมาทิ้งไว้ใกล้ๆกับชุมชนแล้วก็มีกลิ่นเหม็นจนสร้างความเดือดร้อนไปทั่วที่เรารายงานไปแล้วเมื่อวานนี้มีคำชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าเป็นสารเคมีไม่อันตรายเป็นแคลเซียมซัลเฟตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถเอามาทิ้งได้ล่าสุดกลายเป็นว่าอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีไปเก็บตัวอย่างตรวจสอบแล้วนะครับและสั่งให้ทางโรงงานทางเจ้าของที่เป็นบริษัทเอกชนเนี่ยเก็บสารเคมีออกจากพื้นที่ไปด้วยครับ ตำรวจสภ.ระเบาะไผ่จังหวัดปราจีนบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบพื้นที่หมู่แปดตำบลศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นจุดที่มีการเอาสารเคมีมาทิ้งไว้เป็นจำนวนมากแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นจริงๆครับเป็นวงกว้างเลยได้กลิ่นไปหลายหมู่บ้าน แถมช่วงนี้ฤดูฝนฝนตกน้ำก็ไหลลงไปสู่แหล่งน้ำชุมชนอีกการลงพื้นที่ครั้งนี้ไม่พบรถบรรทุกสารเคมีเข้ามาในพื้นที่เพิ่มเติมแต่อย่างใดแล้วนะครับและเบื้องต้นได้ประสานไปยังบริษัทเอกชนให้ขนย้ายสารเคมีดังกล่าวออกจากพื้นที่ด้วยเพราะว่าชาวบ้านกังวลเกี่ยวกับสารเคมีนี้ที่มันไหลลงสู่พื้นดินไหลลงสู่แหล่งน้ำขณะเดียวกันอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีไปเก็บตัวอย่างสารเคมีที่ถูกนำมาทิ้งไว้จะเอาไปตรวจสอบครับว่าเป็นสารเคมีอันตรายหรือไม่เบื้องต้นพบว่าสารเคมีดังกล่าวเป็นยิปซัมที่มีชื่อทางเคมีเรียกว่าแคลเซียมซัลเฟต ซึ่งเป็นกากการผลิตกรดมะนาวของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ทางอบต.ศรีมหาโพธิ์อนุญาตให้เอามาทิ้งในพื้นที่ได้นะครับเนื่องจากบริษัทอ้างว่าไม่ใช่ สารเคมีที่เป็นอันตรายก็สามารถเอามาทิ้งได้แต่จากการตรวจสอบกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมกลับพบว่าเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนครับ ก็เลยเตรียมจะยกเลิกใบอนุญาตด้วยไปฟังเสียงครับ
ทางบริษัท อ้างว่าได้รับหนังสือรับรองจากกรมโรงงานนะครับที่ออกรับรองว่า ยิปซัมเป็นผลิตภัณฑ์ของ ของบริษัท นะครับก็เลยขนออกมาโดยไม่ต้องขออนุญาตนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยทางผมคุยกับทางกรมโรงงานเองก็ทางกรมโรงงาน ชี้แจงในเบื้องต้นว่าเป็นเป็นการสำคัญผิดในประเด็นสาระ ในรายละเอียดนะครับก็เลยกำลังจะดำเนินการยกเลิกหนังสือรับรองฉบับนี้นะครับ
เรื่องนี้นะครับชาวบ้านในพื้นที่เห็นรถบรรทุกขนสารดังกล่าวมาทิ้งจนนำมาสู่การจัดเวทีชี้แจงข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายที่ทีมข่าวโมโนของเรานำเสนอไปเมื่อวานนี้นะครับหลังจากนี้ชาวบ้านก็เรียกร้องให้ตรวจสอบครับว่าการอนุญาตให้บริษัทเอกชนเอาสารเคมีมาทิ้งตั้งแต่แรกเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายไหมเพราะอย่างที่บอกตรวจสอบไปตรวจสอบมาเข้าใจคลาดเคลื่อนนะเตรียมยกเลิกใบอนุญาตนะครับแล้วตั้งแต่แรกผ่านมาได้อย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยวตามกันต่อครับสำหรับใครที่มีเรื่องร้องเรียนมีความเดือดร้อนอยากให้เราเป็นกระบอกเสียงให้เราช่วยกันผลักดันให้มีการตรวจสอบแจ้งเรื่องของท่านเข้ามาเพจของเราโมโนนิวส์ข่าวโมโนครับ
แจ้งกันเข้ามานะคะ